เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พลตำรวจตรีสามารถพรหมชาตินะคะ พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.พระราชวัง ร่วมกันจับกุมตัวนายพิสารอายุ สี่สิบ ปีค่ะ ข้อหาลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้าง หรือที่อยู่ในความครอบครองของนายจ้าง จับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีค่ะ สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมค่ะ ได้รับแจ้งนะคะว่านายพิสารอาศัยอยู่บ้านหลังดังกล่าว เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงไปตรวจสอบจนพบว่าเดินทางออกมาจากบ้าน จึงแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบนะคะว่าเป็นนายพิสารจริงค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงแสดงหมายจับสอบสวนค่ะ นายพิสารรับสารภาพค่ะว่าเป็นลูกจ้างร้านทองในพื้นที่สน.พระราชวัง และได้ลักเอาสร้อยคอทองคำที่อยู่ในตู้โชว์ด้านหลังไปค่ะ โดยเอาพวงสร้อยคอทองคำในตู้โชว์ชั้นล่างไปแขวนในตู้โชว์ชั้นบน และอาศัยจังหวะดังกล่าวนะคะ ปลดตะขอเอาสร้อยคอออกมาจากพวงจำนวนหลายเส้น โดยสร้อยที่ปลดไว้นะคะ ยังแขวนไว้ที่ตู้โชว์ด้านบนค่ะจากนั้นนำพวงสร้อยคอค่ะที่เหลือมาเก็บในตู้โชว์ชั้นล่างเช่นเดิม ผู้ต้องหาทำท่าทีจัดสร้อยคอที่อยู่ในตู้โชว์ชั้นบน แล้วก็สะกิดให้สร้อยคอที่ปลดตะขอเอาไว้ตกลงมาใส่ในมือค่ะ จากนั้นนะคะจึงเอาสร้อยคอทองคำใส่กระเป๋ากางเกง และผู้ต้องหาเนี่ยทำพฤติกรรมดังกล่าวอีกหลายครั้งค่ะ ผู้ต้องหาให้การยอมรับนะคะว่าได้ลักเอาสร้อยคอและก็สร้อยข้อมือทองคำขนาดละ หนึ่งถึงสอง บาทของร้านไปจริงค่ะ โดยเริ่มทำตั้งแต่เมื่อประมาณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ จำนวนหลายๆครั้งประมาณละ ห้าถึงสิบห้า เส้น เรื่อยมาจนมาถูกตรวจสอบแล้วก็พบค่ะ ซึ่งผู้ต้องหาจำไม่ได้นะคะว่าลักทองคำไปจำนวนเท่าไหร่ เนื่องจากนะคะกระทำมาหลายครั้ง และทองคำที่ลักมาก็ถูกขายหมด โดยเงินที่ได้เนี่ยก็นำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็ท่องเที่ยว ซึ่งผู้ต้องหาลักเอาทองคำของบริษัทไปประมาณ หกร้อยสี่สิบหก บาท มูลค่าความเสียหายก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านบาท เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายพิสารส่งพนักงานสอบสวนสน.พระราชวัง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ